หวึ่งศรีสวัสดีค่ะหวึ่งศรีในต่างแดนนะคะอันมื้อนี้สาวหวึ่งก็ไปช็อปปิ้งมาเด้อค่ะมื้อนี้ช็อปปิ้งอยู่อันซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวใกล้ๆบ้านนี่ค่ะก็ซื้อ ซื้อเค้กนะคะเนี่ยเค้กอ่าเค้กเชอร์รี่ค่ะสามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเค้กแอปเปิลค่ะ เค้กแอปเปิลกับสามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ พี่น้องไปคูณอันสามสิบเก้าเออสามสิบหกบาทเอาเด้อค่ะก็ประมาณอันแพ็คละร้อยกว่าบาทไทยเนาะ อันนี้เชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม เครื่องโลกอะตอนนี้เชอร์รี่กำลังออกมาเด้อค่ะสามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ไอแบกสลัดค่ะกะหล่ำของเยอรมันค่ะกะกะหล่ำของเยอรมันนี่อันแซ่บๆค่ะ มันกรอบหวานอร่อยเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะค่ะเอามาเฮ็ดสลัดนะคะแต่ก็มีอ่าโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตกับหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรห้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ แล้วก็นม นมสดค่ะนี่ นมสดเจ็ดสิบเก้าเซนต์ค่ะ แล้วก็มีกล้วย Bananen เนาะดี Bananen กล้วยเอ่อกล้วยจักบาทเนาะกล้วย Bananen หนึ่งยูโรสามสิบเอ็ดอ่าเซนต์ค่ะหนึ่งยูโรสามสิบเอ็ดเซนต์อันนี้บะเขือใส่แท่นบะเขือค่ะคล้ายๆบะเขือย่างบ้านเฮาค่ะ อันนี้บะเขือของเยอรมันนะคะแต่มันเขาเอิ้นอย่างเอิ้นยากยาก Wie heißt das auf Deutsch?
Aubergine.
Aubergine ค่ะ Aubergine ใส่อันรสชาติคล้ายบะเขือบ้านเฮาเลยค่ะบางสีก็เอามาอันแกงเผ็ดหรือว่าแกงเขียวหวานให้อันอาคิมกินฝรั่งเพิ่นมากินแกงเผ็ดแกงเขียวหวานได้ค่ะอันนี้รามารามาเอาไว้จะทาขนมปังหรือว่า หรือว่าอันใส่ใส่ทอดได้ค่ะเป็นเนยแข็งค่ะ ใส่ทอดใส่อันต้มได้ค่ะนี่เอามาทาขนมปังอาหารเช้านะคะลดราคา มันลดราคาอยู่ค่ะนี่ Sonderangebotpreis หนึ่งยูโรสิบเอ็ดเซนต์ค่ะเนี่ยค่ะซื้อมาสามแพ็คค่ะ แล้วก็มีอาหารแมว อาหารของอันเสมอน้อย จอมซนเฟริก เฟริกจักบาทเนาะเฟริกเนี่ยเฟริกสองยูโรสองยูโรเจ็ดสิบเก้าเซนต์ค่ะ อาหารแมวเพิ่นมากิน ค่ะกันแค่นี้ค่ะซื้อบ่หลายค่ะ เพราะว่าอันซื้อเพราะอันกินเบิดแล้วก็ไปซื้อใหม่เพราะว่าอันห้างอยู่ใกล้ๆค่ะ อาคิมก็เพิ่นหยุดเพิ่นก็พาไปค่ะ หรือว่าไปกับแฟนก็ได้ค่ะ แฟนก็พาพาไปซื้อค่ะ ค่ะ ฝากอันคลิปนี้ไว้ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวหวึ่งในต่างแดนด้วยค่ะ Tschüss bis zum nächsten Mal สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากอ่ารีวิว รีวิวสินค้าที่ไปช้อปปิ้งมาแล้วหวึ่งศรีก็สิไป ไปอันเฮ็ดสวนเด้อค่ะบ้านนี้เข้าสวน ปลูกผัก ปลูกอันดอกไม้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ หวึ่งศรีจะไปตามความฝันก่อน <laughs> สาวหวึ่งมักปลูกผักปลูกอันผลไม้เนาะมักเฮ็ดนำฮั้วนำสวนค่ะ มีความสุข เป็นความใฝ่ฝันของหวึ่งศรีของอันสาวหวึ่งแต่ใดแต่ไรเด้อค่ะ มักมีอันชีวิตบั้นปลายอยู่อันสวนค่ะทำสวนปลูกผัก ปลูกผักทำสวนนี่ค่ะ เป็นความใฝ่ฝันของอันสาวหวึ่งศรี ชีวิตบั้นปลายอยากอยู่แบบนี้ค่ะ มีความสุขดีค่ะ เป็นความสุขเล็กๆของสาวหวึ่งศรีนะคะ ค่ะแล้วพ้อกันใหม่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หวึ่งศรีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หวึ่งศรีด้วยค่ะ Tschüss, bis zum nächsten Mal.